เมื่อไม่นานมานี้ข่าวใหญ่ของวงการ K-Pop ได้ระเบิดขึ้นมาว่า ลิซ่า แบล็คพิงค์ ไม่ได้ต่อสัญญากับ วาย จี Entertainment ทำเอาแฟนๆ ใจสั่นกันเป็นแถว การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่าชะตาของ วาย จี จะเป็นอย่างไร เมื่อไม่มีสาวแซ่บตัวเล็กแต่เต็มไปด้วยพลังอย่างลิซ่า สำหรับ วาย จี การที่ต้องเสียลิซ่าไป มันเหมือนขาดสีสันหรือรสชาติอะไรบางอย่างไป ลองนึกภาพถึงการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ไม่มีเครื่องปรุง มันคงจะจืดชืดไม่น้อยลิซ่าเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั้งในฐานะนักร้องนักเต้นและไอคอนแฟชั่น หลายคนสงสัยว่า วาย จี จะต้องเจอกับปัญหาใหญ่แน่ๆ เพราะไม่มีลิซ่าเป็นตัวชูโรง วาย จี จะต้องปรับตัวอย่างหนักแน่นอน และอาจต้องเร่งสร้างศิลปินหน้าใหม่ๆ เพื่อเติมเต็มช่องว่างที่เกิดขึ้น แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะเกิดเพชรเม็ดงามอย่างลิซ่าขึ้นมาสักคน แต่ถึงอย่างไรก็ตามลิซ่าไม่ยอมปล่อยให้แฟนๆของเธอต้องรอนานอย่างแน่นอนเพราะเธอได้กลับมาอีกครั้ง ด้วยการเปิดค่ายเพลงใหม่ของตัวเอง ที่ชื่อว่าลาว นี่แหละคือความกล้าหาญและความมั่นใจของเธอที่แฟนๆรู้จักและรักเธอ ลิซ่าไม่ใช่แค่ไอดอลแต่เธอยังเป็นนักธุรกิจสาวที่มีความมุ่งมั่น เธอได้สร้างค่ายเพลงใหม่ที่พร้อมจะระเบิดความสนุกและความสร้างสรรค์ในแบบที่ตัวเธอเองอยากจะเป็น แล้วแฟนๆของลิซ่าจะต้องได้เห็นตัวตนและความสามารถของเธอที่ยังไม่ได้แสดงออกมาอีกมากมายอย่างแน่นอน และที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นก็คือการร่วมงานกับ อาร์ ซี เอ Record ค่ายเพลงระดับโลกที่มีศิลปินชื่อดังอย่าง บริตนีย์ สเปียร์ จัสติน ทิมเบอร์เลก และคริสติน่า อากิเลรา นี่คือการรวมพลังกันของไอคอน K-Pop และค่ายเพลงยักษ์ใหญ่จากตะวันตก การจับมือกันในครั้งนี้เหมือนกับการสาดน้ำมันลงบนกองไฟ เพราะมันจะทำให้ความฮอตของลิซ่ากระจายไปทั่วโลกแบบรุนแรงไม่มีหยุด ค่ายเพลงใหม่ของลิซ่าไม่ได้เป็นแค่ที่ทำงานแต่มันเป็นเวทีที่เธอสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างอิสระ และแสดงตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมา การร่วมงานกับ อาร์ ซี เอ มันเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆในระดับนานาชาติ ทำให้แฟนๆทั่วโลกต้องจับตามองและรอคอยผลงานของเธออย่างใจจดใจจ่อ สุดท้ายนี้เรามารอดูกันว่า วาย จี จะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร แต่ที่แน่ๆ ลิซ่ากำลังเดินหน้าอย่างมั่นใจในเส้นทางใหม่ที่เธอเลือก ความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่ใช่การสิ้นสุดบทบาทในฐานะศิลปิน K-Pop แต่มันเป็นการเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ที่น่าตื่นเต้นและยิ่งใหญ่กว่าเดิม และแฟนๆ ก็พร้อมจะสนับสนุนเธอในทุกก้าวของการเดินทาง